สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำบน OFFiCIAL ค่ะ
เนี่ยเขามาหา
แม่นหยังอีกพ่อค้าพ่อค้ามาขายของไหมบ่หรือจั่งใดเปิดตัว
สี่สิบบาทนั่งฟังลำสอดแจ้งเลย
ติ
ดีได้หลายจังซี่อ่ะ
เออๆนั่งฟังลำสอดแจ้งพะนะ
มีมีแต่ร้าน
เออ
สี่สิบบาทนั่งฟังลำสอดแจ้ง
เออ
อันบุรีรัมย์
พอได้อยู่เดะเนาะ
เออ
บุรีรัมย์สารคามทางนี้
นั่งลงไปบ่คร้านนั่งอะ
โคราชมีร้าน
คลิปนี้ไว้สนิทสักวันพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ได้ล่ะ
ตามไป
ทีมงาน
อยู่ทางหน้า
ไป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 ขายบัตรตัว
ไปไม่ได้หญิงคนเดียวเลยอยู่นี่มันกำลังเข้าไปในตู้เลย
กำลังเข้าตู้
ครับผมครับ
อือๆเอาไสล่ะ คือบ่จัดให้มันแล้วบัด
แล้วทีมงานก่อนจะเข้าตู้จอดอยู่ใส่ข่อยบ่ทันได้รู้เด้อ
นี่รถตู้จอดอยู่นี่
นี่ เออ
แต่ว่าพอเห็นคนอย่างนี้
ห้ามขายเป็นขวดนะให้ขายเป็นลัง
<laughs>
ขวดอันตราย
ใช่ มันเป็นอาวุธได้
เกิดการทะเลาะวิวาท
ใช่
อันตรายต้องขายเป็นลัง
เออ
ยกลังให้เลยใช่ไหม
ใช่ลังมันค่อยไม่อันตราย
<laughs> เดี๋ยว <laughs> อันนั้นมันแฮ่งหลายมันลุงปุ่มเป้าเดะ
เปิดร้านขายอยู่นี่ปะขายอยู่นี่ปะ
ธุรกิจ
พ่อเอก
เอา
มาไหมเอาเสียไหม
<laughs>
เอาดีเหรอ
หากินไงแล้วตัวก็เป็นตัวเพิ่น
เออ อีหลี
เออ
โต๊ะก็โต๊ะ มาตั้งแผง สรุปแล้วตั้งแผงขายเสื้อซั้นเดะเดี๋ยวนี้
เพราะว่ามันจัดตัวสิกัน
<laughs>
เอาจักขวดมาบ่เราก็เลยสิมานั่งซะเด้เดี๋ยวเรื่องของเรื่อง
<laughs> พอสิได้จักเป๊กสองเป๊กเนาะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs> บัดสิได้แท้มาแอบแปะโต๊ะเพิ่นขายเสื้อ
โอ้ย ขาดเขาบอกไงได้หนาล่าเลยครับ
<laughs>
ไปอ่านลานแล้ว
โอ๊ย ไปอาลาแล้ว <laughs> ก็งึดหลาย
เอาเสียแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปเอาเสียแล้ว
<laughs> จั่งว่า
เจ้า
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว เอฟ ซี อุ้งอิงไผอีหลามาละไป
พูดนั่งอยู่นั่งอยู่ตู้นี่แม่
อยู่หน้าเด้แม่อยู่หน้าประตู
อยู่ทางหน้าแม่ย่างกายมาหยัง
โอ้ยแม่พ่อได้เข้าไปใส่เสืออยู่ใส่พอยุทธ
นี่
นี่เด็ก
นี่
เด้
กำลังมาอยู่
ค่ะ
โอ้ยเขากัน
นี่นี่นี่ตัวนี้
เมาเลย
ใส่หาสื่อเสืออยู่
เมาเลย
โอ้ เราจะมาซื้อเสื้อบัดที่ใด โอ๊ย เห็นบ่เข้าใจผิดอีกแล้ว <laughs>
เมาเลยโอ้ยเพิ่นสิว่าตัวละสี่สิบบาทเด้นั่น
เออ อีหลี มีฮอดโออิชิเอามากินแหน่นั่นข้อยเห็นแต่มื้อวานมื้อก่อนพู้น
โอ้ยชีแต่หมู่ก่อนเออแม่น
อืม
แต่มื้อก่อนอีหลี
เยอะบ่ต้องให้เปิดโต๊ะเศร้าไปเลย
<laughs> มีหยังอีกบัด <laughs> มาเด้อพี่น้อง
คนไม่หน่อยนะ
ขายเสื้อแล้วนะคะ เสื้อมาแล้ว เสื้อมาแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็มาตอนนี้นะพี่น้องนะคะ
คนไม่หน่อยก่อน
เอามาขายหน้างานนำ
ไปเขากล้องนี่มาหันขอเลย
สามร้อยห้าสิบ
ไปเขาทางนี้
นี่คือปุ๊ก
มองขายตวนเอ้ยมองมองขายบ้านเป็นบ่
แม่นแม่
สีแดงบ่มีจักตัวโอ้ยเขาให้ซื้อสองซื้อสองตัวโอ้ยขอมีทุก
เมาแม่เมาเลย
เอาใส่หยังครับ
สี เอ็กซ์ แอล ค่ะ ขอมีทุกสีอะโหลด
เอ็กซ์แอลค่ะ
มาเลยค่ะ
เร็วๆค่ะ
เดี๋ยวถ่า
เอาไปแลเส้นไว้ให้อุ้ยอยากเส้น
งานเสื้อข้างหน้าเลยครับ
จ้า
เอ็กซ์ แอล ดิ
สีแดง
สีแดงกับสีนี่แหละ
หาใส่ก่อน
โอ้ติ <laughs>
นี่ เอ็กซ์ แอล
พ่อค้าหยัง เว้าบ่ม่วนบ่เป็นตาซื้อนำอ้าย
เอาสีเขียวไม่ยึดด้วยนะ
สีแรงสีแรง
โอ๊ย พ่อค้ามาโหด
นี่นะ
เขียว
แท้
ครับสีเขียว
สวยไหม
เอ
สีแรง
อ เออ จั่งซี้แนวก็ไคเว้ย
เดี๋ยวส่งให้ส่งให้เด็กดูก่อน
นี่ละนี่ละนี่ละ
เดี๋ยวเข้ามาบ่ได้เลยค่ะ
<laughs>
คนลืมไปว่าคนเป็นพ่อค้า
มันสิถ่ายอย่างหมดเลย
คนพูดว่าสุภาพต้น
อืมเป็นพ่อค้าดีเป็นพ่อค้าง่วง
เออ
เปิดกล้องด้วย
บ่แม่นพ่อค้างัวค้าควาย ว้าย
สวยไหมนี่เอาไหมเอาสีอะไรนี่
เออ
นี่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 
แดงเขียวน้ำเงิน
ลูกกับเปิดกล่องที่เราสูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอดเดี๋ยวก่อน
<chuckles>
คุณใส่ก่อนอันดับแรก
เนี่ยเนี่ย
อืม
สีเขียว
จวดจ๊าดฟ้าบึ้มแล้วทางนั้น
สีน้ำเงินสีม่วงด้วย
เพี้ย มาเด้อพี่น้อง
สีม่วงเอาไหมนี่ไงนี่ไงอันนี้ นี่สีม่วงเอาไหม อุ้ยสวยด้วยล่ะสู
สีแดงนี่อันนี้
สีม่วง
สีม่วง
สีอะไรสีออกส้มๆ
นี่แต่กินแม่คอข้านแล้ว
เอออีหลี
เอาส้มอ่ะ คืออย่างเนี้ยค่ะ
เอาส้มแบบใด <laughs> พ้อก็ได้
<laughs>
กินไม่แต่กินพ่อค้าละจม
คันสมนี่มิแต่กินพ่อข้า
พ่อค่ะว่าหนาหนามันบอกค่ะแล้วพอ
<laughs>
อาบแล้วหอม
หยุดนะ
เทิงหน้าส้มเทิงกลิ่นส้ม
พอหยุดพ่อค่ะ
เพิ่นหูว่าสีม่วงเพิ่นสุโตข่อย
นี่แต่กินพ่อค้า
ข่อย
ผู้สตู
ละสม
ข่อยพับบ่เป็นเด้
เอาไหมนี่บ่ต้องพับเอาไหม
โอ้ย
โอเคนะโอเคเอาใช้อะไรใช้อะไร
เอามา
พื้นนี่เสียทรัพย์เลยเด้
เอาเอาใส่อย่าง เอ็กซ์ แอล บ่
<laughs>
อุ้ยนุ่งใส่บ่ได้ดอกเบิ่งยายนี่เบิ่งยายนี่เบิ่งยายใส่อีกใส่อีกแก้ว
เออ
ผมบอกให้
ว่าไงท่าน
อันนั้นเอามาให้อยู่มื้ออื่นสองตัวเอามาให้
เอาเอาใส่ เอ็กซ์ แอลเนาะ
ไหน
รถแห่มาให้
พอยุทธนี่ไงพอยุทธนี่
โอ้ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผ่อนไม่ติงบ่บ่ได้ว่าดีไม่ติงนะมันเนี่ย
แม่ตีไม่ติ่งนะนี่ไม่ติ่งนะ
สวัสดีจ้
เอาบ่ดียังไม่แก้มนะฉั
อันนี้มาอยู่กรุงเทพ
า
นบ่ดีไม่แก้มนะ
เอฟ ซี
บ่เลาบ่รู้จักดอก <chuckles>
อยากมาจะว่าบ่ได้มาเอาเอาเอาใส่อะไรใส่อะไร
เมาเลยเมาเลย
เอาใส่หยัง เอ็กซ์แอล
แก้วม่วง
กี่ตัว
อันหุ่นแล้วประมาณไหนประมาณแม่นี่วะคือใหญ่กว่า
แม่นค่ะใหญ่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 กว่าแม่ใหญ่กว่าอยู่
นี่
เออ เอ็กซ์แอลได้อยู่
ที่จริงที่จริงเบอร์ L น่ะพอดีเลยเนาะ
เอาเอาเบอร์ L บ่
ถ้าถ้าเป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล มันอยากจะรวมรั่วพอ
อันอันนี้ เอ็กซ์ แอล เด้พออยู่อันนี้ เอ็กซ์แอลเด้นี่
มันรวมรั่วได้แม่
อันนี้ห้องแม่นี่แม่แม่ L
แบบอยากใส่สบายแหมแม่โอ้
ใส่เพิ่นใส่ไง
พ่อ
อันนี้ของแม่ L
ไปโลด
เออ
ก็แล้วมักไผมัก
เออเอา
แม่นมัก
มันตัว
พอดีเนาะ
เอวข่อยสิได้
ไผมักมัน
เผื่อก็เผื่อ
พับอีกอะ
คือแม่นจะจะจะบ่ได้พื้แล้วเถอะเอาสีแดงหนึ่งตัว
บ่ข่อย ไอ้พื้นข่อยบ่ย้านข่อยย้านข่อยพับ
เอาสี
เดี๋ยวสิพับใส่ถุงคืนบ่ได้ <chuckles> ประเด็น
เอาใส่หยัง เอาใส่หยัง
เอ็กซ์ แอล
ใส่หยังคะคุณแม่ขา
ใส่ใส่คุณแม่ใส่ เอ็กซ์ แอล ราคาน้ำเงิน
เอ็กซ์ แอล แดงใช่ไหมฮะ
เอาเอ็กซ์ แอล
สีแดง
โอเคบ่
น้ำเงิน
นี่ตัวนี้ตัว
เอ็กซ์ แอล
<chuckles>
นะฮะ พันห้าสิบบาท
พ่อค้า พ่อค้าบ่ย้านหยังทั้งสิ้น ย้านพับเข้าคืนบ่ได้ <laughs>
ตัว สามร้อยห้าสิบ
เป็นตัวสามร้อยห้าสิบสามตัวเป็นหนึ่งพันห้าสิบบาทค่ะ
อันบรถแม่นบ่มีแต่เพิ่ม
<chuckles>
บ่มีรถค่ะอยู่น้ำมึง
ก็สีแดงเอาด้วยสินี่ย่ายังเอาสีแดงเลยนี่
ก็สีแดงตัวหนึ่ง
ย่าไปทางไหนสีแดง
ไม่มีสีแดงมีแต่สีแดง
สีแดง
อืม มีแต่สีแดง
ย่าไปทางไหนสีแดง สีเขียวย่าก็มีแล้ว
<laughs> โอ๊ย ข้อยเมื่อยนำเด้
ใส่ถุงเลยนะ
เดี๋ยวไป
เออ
ไปหาเงิน
โอ๊ย ข้อย
โอ้ยอันย่าลืมเอาย่าลืมเอาเงินน้ำแม่ยานมาให้ให้ลูกยิงเส้นให้เนี่ย
ยืนบ่ถูกทาง ว่างหั้นหน้าแหล่เบิดพ่อค้า <chuckles>
เอาของยายเนาะ เออโอเค
พันห้าสิบบาทค่ะ
ลดไม่ได้บ่
โอ้ลูกพี่ข่อยคือติดต่อไปไหนวะ
เงินคือบ่มีเดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินก่อนเงินอยู่หม่องใดเนาะที่นี่เนาะ
โอ้สำคัญที่สุดเลยนะครับตรง
โอ้ย
<laughs> นายพ่อค้า
ยังไม่ได้เซ็กยังไม่ได้เซ็ก
ยังยังอุ้งอิงขายบัตรอยู่หน้าหน้าหน้าตู้
แต่ยังไม่ สองทุ่ม เลยค่ะ
<laughs>
สมแล้วของบ่อยมาสมบ่ได้มา
เป็นยังครับผู้ใดบีบดังครับ ใครบีบดังเหรอ
<laughs> พ่อค้าแหม ผู้ใดบีบดังพะนะ
พ่อค้าและบีบดัง
เอออีหลี
พันห้าสิบบาทใช่ไหมพ่อค้า
พันห้าสิบบาท
สิกลั้นใจตายพ่อค้าเว้าบ่ม่วน
มันบ่ได้มา
เดี๋ยวครับเบิ้งให้
มันบ่ได้มา
บ่มีครับ
อยู่กรุงเทพอยู่หม่องใดก็ไป
ใครบีบดังเหรอครับใครบีบดังเหรอ
<chuckles>
พ่อค้าและบีบดัง
เออ
ขอบพระคุณเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
มีแต่สีแดงสอง เอ็กซ์ แอล
สีแดงสีแดง
สอง เอ็กซ์ นี่สีนี้
แต่สีม่วง
มีสีแดงครับ
เดี๋ยวสิมาใหม่
สีแดง
ครับ
ว่าอะไร
ครับสอง เอ็กซ์
อ่ะใครเยอะไปหาพ่อยุทธหาพ่อยุทธค่ะ
จ้า
แล้วก็จะมีสีเขียว
<chuckles>
แล้วก็สีเขียวครับ
อ่าแม่สีแม่สีแดง
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สีม่วงนี่ไม่มี
หัวนัวหัวม่วน นี่ล่ะพ่อค้า ส
พ่อข้าก็จักเป็นพ่อข้ากับพ่อว่าพ่อโว้เพ่เว่
พ่อค้าหน้าโหด <laughs> อีหลี จักอิหยัง จักสิขายแบบใด
เอาเงินมาเสียไป
พู้นขายพู้นเห็นบ่ลูกค้ามาอยู่พู้น
สีม่วง